วันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด วันอาสาฬหบูชา วันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนา ด้วยบทพระธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ทำให้ท่านอัญญาโกณฑัญญะ และพรหมสิบแปดโกฏ พร้อมด้วยหมู่เทวดานับจำนวนไม่ได้ บรรลุธรรม ตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนบังเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่สะเทือนเลื่อนลั่น และเกิดแสงสว่างอันไม่มีประมาณไปทั่วทั้งหมื่นจักรวาล หลังจากท่านอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมแล้ว จึงมีศรัทธาขอบวชเป็นพระภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนา ในวันนั้นพระรัตนตรัยพลันอุบัติขึ้นครบถ้วนบริบูรณ์ทั้งสามประการในโลกอีกครั้ง ณ สถานที่แห่งนี้คือองค์ธรรมเมฆสถูป ภายในป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ใกล้เมืองพาราณสี